โอ้น้องโอ อยากได้เอามาเอาไม่ใช่ผมเดินเข้าใส่ เอ้ยอย่าหนีอย่าหนีนักอย่าหนีอย่าหนีนักอย่าหนีนักโอ้ยโอ้ยไหวหรือเปล่าโอ้ยไหวหรือเปล่าโอ้ยไหวหรือเปล่าโอ้ยโอ้ โอ้โห โอสุนอฟ อยู่จะอยู่หรือจะไปจะอยู่หรือจะไป จะอยู่หรือเปล่า โอ้ยหมัดชุดไปโอ้
สวัสดีพี่น้องแฟนกีฬาทุกท่านนะครับพบกับคอมเมนต์หลังหลุดอีกเช่นเคยสำหรับคลิปนี้แอดมีความคิดเห็นของแฟนมวยชาวต่างชาติมาฝากทุกท่านนะครับศึกชิงแชมป์โลกมวยไทยคู่เอกเป็นการชิงเข็มขัดแชมป์โลกมวยไทยรุ่น bantamweight 145 ปอนด์ระหว่างราชันฆ่าไม่ตายน้องโอไก่ย่าง 5 ดาวเจ้าของตำแหน่งชาวไทยกับ babyface killer อาราเวอร์ดี้ รามาซานอฟผู้ท้าชิงอันดับที่ 2 ใน ranking ชาวรัสเซียทั้งคู่แข่งขันกันไปเมื่อวันศุกร์ที่ 20 มกราคม 2566 ที่ผ่านมานะครับสำหรับไฟนี้น้องโอเสียเปรียบทั้งอายุช่วงชกส่วนสูงและความเร็วนะครับในช่วงแรกน้องโอไก่ย่าง 5 ดาวถูกนักชกจากรัสเซียเล่นงานไปที่จุดสำคัญหลายครั้งจนทำให้ใบหน้ามีแผลแตกแต่สุดท้ายเมื่อเข้าสู่ยกที่ 3 กำปั้นชาวไทยเดินเครื่องบุกเข้าใส่คู่แข่งอย่างต่อเนื่องก่อนจะปิดบัญชีด้วยหมัดชุดเข้าไปที่ท้องจนอาราเวอร์ดี้ รามาซานอฟร่วงไปกองกับพื้นกรรมการนับ10เจ้าตัวไม่สามารถลุกขึ้นชกต่อได้ยุติการแข่งขันในที่สุดจากชัยชนะดังกล่าวในครั้งนี้ถือว่าเป็นการป้องกันแชมป์เอาไว้ได้เป็นครั้งที่ 7 ของน้องโอไก่ย่าง 5 ดาวและเจ้าตัวยังได้รับโบนัสพิเศษนะครับจากคุณชาตรีสิทธิ์ยอดธงประธานวันแชมเปี้ยนชิพเป็นมูลค่า 50,000 เหรียญสหรัฐหรือประมาณ 1.7 ล้านบาทนะครับเมื่อรวมกับค่าตัวอีก 3.4 ล้านบาททำให้ไฟต์นี้เขารับเงินไปมากกว่า 5 ล้านบาทสำหรับเกมการชกของทั้งคู่ได้รับความสนใจจากชาวต่างชาติเป็นจำนวนมากซึ่งได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นต่อการต่อสู้ครั้งนี้อย่างมากมายโดยชาวต่างชาติท่านแรกได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าเหตุผลที่น้องโอเป็นแชมป์ที่โดดเด่นก็เพราะเขามี IQ การต่อสู้ของเขาสามารถเอาชนะความยากลำบากได้ทั้งหมด เมื่อคู่ต่อสู้อยู่วงนอก น้องโอจะจัดการด้วยการหยุดการเคลื่อนไหวของคู่ต่อสู้ ด้วยการเตะโจมตีที่ขา หากฝ่ายตรงข้ามมีการเคลื่อนไหวที่ศีรษะโยกหลบหมัดที่ดี เขาไม่สามารถโจมตีที่คางคู่ต่อสู้ได้ เขาก็จะเริ่มโจมตีที่ลำตัวของคู่แข่ง เขาปรับตัวเข้ากับทุกสถานการณ์ มันคือการชกที่ยอดเยี่ยม มุมมองชาวต่างชาติท่านต่อมาได้ตอบกลับว่า แน่นอน IQ การต่อสู้ของเขาเป็นหนึ่งในอาวุธที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เขามี ไม่ต้องพูดถึงจำนวนประสบการณ์ที่เขามี ชายคนนี้แทบจะมองเห็นทุกอย่างที่คู่ต่อสู้กำลังจะโจมตีเขาบนเวที เป็นการแข่งขันที่ยอดเยี่ยมจากทั้งสองคน มุมมองชาวต่างชาติท่านต่อมาครับได้แสดงความคิดเห็นว่า การใช้มือเรียกคู่แข่งของอาราเวอร์ดี้ในช่วงท้ายยกแรกทำให้กระตุ้นจิตวิญญาณการต่อสู้ของน้องโอให้สว่างไสวขึ้น ยินดีกับน้องโอที่ป้องกันแชมป์ได้อย่างยิ่งใหญ่ ผมคงเสียใจมากในวันที่เขาเลิกชกมวย มุมมองท่านต่อมาได้บอกว่า น้องโอในวัยของเขายังคงแข็งแกร่งเกินไปสำหรับทุกคนอาราเวอร์ดี้ทำดีที่สุด แต่ยังไม่เพียงพอ คุณไม่สามารถวิ่งหนีได้ทุกยก และเมื่อคุณถูกโจมตีที่ขา คุณจะหยุดวิ่ง แชมป์ยังอยู่ในอีกระดับสำหรับอาราเวอร์ดี้ ส่วนมุมมองท่านต่อมาได้กล่าวว่า น้องโอแข็งแกร่งมาก มันยากขึ้นเรื่อยๆ ที่จะหาคู่ต่อสู้ให้เขา ชาวต่างชาติท่านต่อมาได้แสดงมุมมองไว้ว่า ฉันมักจะรู้สึกพึงพอใจเสมอ เมื่อนักสู้ที่เย้ยหยันอีกฝ่ายได้รับสิ่งที่พวกเขาร้องขอ และถูกน็อกแบบไม่มีทางสู้ มุมมองของชาวต่างชาติท่านต่อมาได้แสดงความคิดเห็นว่า นี่คือเกมจิตวิทยาเหน็บแนมและพยายามทำให้คู่ต่อสู้เสียสมาธิและทำผิดพลาด น่าเสียดายที่น้องโอฉลาด สิ่งนั้นไม่สามารถทำให้เขาเสียสมาธิได้ มุมมองชาวต่างชาติท่านต่อมาได้แสดงความคิดเห็นว่า ฉันไม่อยากจะเชื่อในสิ่งที่ฉันเพิ่งเห็น ช่างเป็นการแข่งขันที่เหลือเชื่อ ท่านต่อมาได้แสดงความคิดเห็นว่า ฉันรักน้องโอ นักชกที่มีความเพลิดเพลินตา เขาเป็นตำนานที่มีชีวิตอย่างแท้จริง ส่วนมุมมองชาวต่างชาติท่านต่อมาได้แสดงความคิดเห็นว่า นักคิกบ็อกซิ่งปะทะกับนักมวยไทยตัวจริง ก็เหมือนกับการเอามีดมาจ่อปืน ส่วนมุมมองท่านต่อมาครับได้บอกว่า น้องโอเป็นสัตว์ร้าย ฉันรู้สึกตกใจในยกที่2 รามาซานอฟทำได้ดีกว่า แต่แล้วเมื่อถึงยกที่3 ฉันไม่อยากจะเชื่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ชาวต่างชาติท่านต่อมาได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า อาราเวอร์ดี้มีฝีมือมาก น่าเสียดายที่คืนนี้เขาไม่สามารถชนะได้ แต่ดูเหมือนว่าจะเป็นปัญหาเดิมๆของการถูกเตะขา เหมือนกับการต่อสู้ครั้งแรกกับนักชกชาวไทยอย่างกัมปิตัน ท่านต่อมาได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า ตัวจริงอาราเวอร์ดี้ทำได้ดีทีเดียวในยกแรก แต่ยังแพ้ยับเพราะชกกับน้องโอ ตำนานมวยไทยที่มีชีวิตจริง มุมมองชาวต่างชาติท่านต่อมาได้กล่าวว่าเป็นครั้งที่สองที่ฉันเห็นว่ารามาซานอฟพังทลายเมื่อมีบางอย่างไม่เป็นไปตามสถานการณ์ของเขาเช่นเดียวกับการต่อสู้ครั้งแรกกับกัมปิตัน ท่านต่อมาได้บอกว่าพวกที่ชอบโอ้อวดก่อนการชกอย่างรามาซานอฟและซุปเปอร์บอลส่วนใหญ่จะลงเอยด้วยความพ่ายแพ้ ส่วนท่านต่อมาได้บอกว่าฉันดูวิดีโอนี้เกือบ7รอบและพึงพอใจที่ได้เห็นรามาซานอฟพ่ายแพ้อย่างยับเยินทัศนคติของเขาผิดอย่างร้ายแรงที่ไม่เคารพคู่ต่อสู้คนอื่น มุมมองของชาวต่างชาติท่านต่อมาได้บอกว่ารามาซานอฟโอ้อวดเรื่องการเอาชนะกัมปิตันแล้วก็เยาะเย้ยน้องโอในวัย36ปีหลายครั้งจนถูกน็อกในที่สุด มุมมองชาวต่างชาติท่านต่อมาได้แสดงความคิดเห็นว่าอย่าเรียกน้องโอมาทำร้ายคุณเพราะน้องโอเป็นนักสู้ที่ฉลาดและมี IQ สูงเมื่อคุณเรียกเขามาหาคุณน้องโอจะโจมตีคุณอย่างเต็มที่เขาเป็นสัตว์ร้ายเป็นนักสู้ที่น่าทึ่งและมีความอดทนสูงมากไม่ว่าจะเป็นหมัดและลูกเตะที่หนักมาก ส่วนท่านถัดมาได้บอกว่ามวยไทยเป็นรูปแบบการต่อสู้ที่ดีที่สุดและน่าตื่นเต้นเสมอ มาต่อกันที่มุมมองท่านต่อมาเป็นมุมมองของแฟนมวยชาวไทยนะครับโดยกล่าวว่านักมวยไทยไม่เคยเหยียดหยามคู่แข่งให้ความเคารพคู่ต่อสู้ทั้งก่อนและหลังการชกนี่คือบทเรียนให้กับคู่แข่งที่หยิ่งผยองขาดความเคารพได้เปรียบน้องโอทั้งน้ำหนักอายุช่วงชกแต่ไร้ความสามารถปากดีกว่าฝีมือการชก ส่วนชาวต่างชาติท่านต่อมาได้กล่าวสั้นๆว่ารามาซานอฟจำเป็นต้องเรียนรู้ความเคารพ ความคิดเห็นของชาวต่างชาติท่านต่อมาครับบอกว่ารามาซานอฟพูดว่ามาเลยระหว่างการต่อสู้ในขณะที่เขาวิ่งถอยหลังตลอดทั้งเกมมันช่างเป็นตัวตลก และทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นมุมมองชาวต่างชาติที่ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นแสดงมุมมองต่อเกมการชกระหว่างน้องโอไก่ย่าง5ดาวกับรามาซานอฟหากข้อมูลในการแปลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบคลิปดูจบแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ